เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา ประกันภัยไทยวิวัฒน์ผู้นำนวัตกรรมด้านอินชัวร์เทค โดยมีนายเทพพันธ์ อัศวธนกุล รองกรรมการผู้อำนวยการจับมือ SF โรงภาพยนตร์ชั้นนำของเมืองไทย ร่วมมอบประสบการณ์แบบ Exclusive ให้กับลูกค้าภายใต้คอนเซ็ปต์ Beyond Insurance ความสุขเหนือระดับมากกว่าการประกันภัย พร้อมเติมเต็มทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตให้มีความสุข ล่าสุดจัดกิจกรรม Exclusive เอาใจลูกค้าคอหนังกับภาพยนตร์แอคชั่นสุดมัน Marvel Studio Deadpool and Wolverine ที่โรงภาพยนตร์ SF World Cinema ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เฉพาะลูกค้าประกันภัยไทยวิวัฒน์ที่รับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันไทยวิวัฒน์เท่านั้น
ครับตัวแทนผมเป็นตัวแทนบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์นะครับเราก็จัดงาน Exclusive Movie Night นะครับให้กับลูกค้าประกันของเราทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นการตอบโจทย์คอนเซปต์ของเราก็คือเรื่องของ Beyond Insurance นะครับความสุขเหนือระดับมากกว่าการประกันภัยนะครับ ซึ่งที่มาของตัวนี้เองก็มองว่าเราเนี่ยอยากให้ประสบการณ์การประกันภัยนะครับที่เป็นในมุมลบนะครับออกมาเป็นบวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการมอบให้ลูกค้านะครับเกี่ยวกับการประกันภัยที่เหนือกว่าความคาดหวังของลูกค้านะครับ ซึ่งจะออกมาในมุมของทั้งผลิตภัณฑ์ของเราและการบริการของเราด้วยนะครับ อาจจะยกตัวอย่างนะครับ เช่นของอย่างประกันรถยนต์นะครับ เราก็มีประกันรถแบบเปิดปิดนะครับ ที่ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะจ่ายค่าเบี้ยเฉพาะเวลาที่ขับรถเท่านั้นนะครับ ก็จะประหยัดค่าเบี้ยสูงสุดถึง 80%เลยนะครับ แต่ความคุ้มครองก็ยังครบตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หรือจะเป็นประกันสุขภาพนะครับ เราก็มีประกันสุขภาพ Active Health นะครับที่เป็นเหนือกว่าการประกันภัยทั่วไปที่เรามอบทำประกันกับเราปุ๊บเราก็มอบนาฬิกา Smart Watch ให้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะออกกำลังกายนะครับ เพื่อได้รับส่วนลดค่าเบี้ยประกันเนี่ยสูงสุดถึง 40%ทุกเดือนเลยนะครับ ไม่ต้องรอต่ออายุถึงปีหน้านะครับ ลูกค้าก็จะเป็นการผลักดันให้ลูกค้ามีสุขภาพที่ดีตั้งแต่วันนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ที่มองว่าเราต้องการเป็น Beyond Insurance นะครับ ให้ลูกค้าได้มีความสุขที่เหนือระดับมากกว่าการประกันภัยทั่วไปครับ
อยากให้ขยายความในเรื่องของใน Active Health อะค่ะที่บอกว่ามีความเหนือระดับพิเศษกว่าลูกค้าของไทยวิวัฒน์ทั่วไปจริงๆแล้ว พิเศษกว่าแบบมากกว่ายังไง แล้วก็ความน่าสนใจมากกว่ายังไงอะคะ
ได้ครับนอกจากผลิตภัณฑ์ที่เรามองว่าเหนือระดับแล้วนะครับ เราก็มองว่าการบริการก็สำคัญมากเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น product ต่างๆเลยนะครับเรื่องของรถยนต์เราก็มีที่จอดรถไทยวัฒน์พาร์กิ้งให้ลูกค้าด้วยนะครับ สามารถจองที่จอดรถส่วนตัว แล้วก็สามารถ unlock ที่จอดได้อัตโนมัตินะครับในห้างชั้นนำไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลหรือ The Mall นะครับ แล้วก็เรื่องของประกันสุขภาพเนี่ยเรามองว่านอกจากการมอบ Smart Watch ให้ลูกค้าแล้วนะครับมอบส่วนลดการออกกำลังกายแล้ว สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือเรื่องของสุขภาพจิตนะครับสุขภาพจิตใจของเรานี่แหละครับเราก็มองว่ามีpartner ต่างๆ มากมายนะครับ เราได้ launch แคมเปญออกมาใหม่ที่เรียกว่า Active Health Well-being นะครับสามารถที่ลูกค้าเนี่ยครับนอกจากออกกำลังกายแล้วนะครับไปร่วมกิจกรรมกับ partner ของเรา อย่างเช่น วันนี้นะครับก็มีเรื่องของ SF นะครับเป็นโรงหนังนะครับเรามี3 category ด้วยกันนะครับเรื่องของ Health สุขภาพนะครับกับโรงพยาบาลหรือว่าจิมต่างๆนะครับหมวดของ Travel นะครับการเดินทางแล้วก็หมวด Entertainment นะครับซึ่งวันนี้เราก็เปิดตัวหมวด Entertainment นะครับเรื่องของโรงหนัง SF นะครับเพียงมาดูหนังนะครับที่ SF ก็สามารถสแกนรับ Well Point นะครับเพื่อ กระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยครับมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถรับส่วนลดค่าเบี้ยประกันรายเดือนนะครับสูงสุดถึง 40% ในเดือนถัดไปเลยครับก็มองว่าเป็นการตอบโจทย์ทุกมิตินะครับให้ลูกค้ามีความสุขตั้งแต่วันนี้นะครับ turn negative into positive นะครับให้ลูกค้าเนี่ยได้ประสบการณ์ Beyond Insurance นะครับมากกว่าการประกันภัยคือความสุขในทุกมิติครับ
ค่ะแต่ถ้าเกิดในส่วนของลูกค้าทั่วไปของไทยวิวัฒน์สามารถอัปเกรดมาเป็นตัวนี้ได้ไหมคะหรือว่าจริงๆก็คือต้องเป็นแพ็กเกจใหม่เลย
ลูกค้าทั่วไปสามารถใช้ได้เลยนะครับ Active Health ก็คือปัจจุบันแต่ก่อนดูสามารถที่จะออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับ ปัจจุบันก็สามารถสแกนรับ Well Point ที่เคาน์เตอร์ที่ทุกโรงได้เลยครับ แล้วก็มีสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ วันนี้ที่เราเปิดตัวกับ SF นะครับ เช่นเรื่องของลูกค้าไม่ใช่ประกันสุขภาพอย่างเดียวนะครับ ประกันทุกประเภทของเราเลยนะครับ สามารถมาดูหนังนะครับในราคาพิเศษนะครับที่อื่นยังไม่มีเลยนะครับเป็นตั๋วหนังนะครับในราคาปกติ 260 บาท เหลือเพียง 100 บาทเท่านั้นนะครับ หรือแม้แต่ซื้อป๊อปคอร์นแล้วก็ soft drink เนี่ยในราคา 100 บาทเช่นเดียวกันนะครับจาก 210 บาท ก็คือลดไปกว่า 50%เลยนะครับ เป็นสิทธิพิเศษใหม่นะครับที่ลูกค้าสามารถรับได้ในแอปพลิเคชันไทยวัฒน์ของเรานะครับรวมไปถึงลูกค้าไทยวัฒน์ก็สามารถที่จะสมัครนะครับ SF Plus Pack เพิ่มนะครับฟรีเลยนะครับ ปกติต้องสมัครสมาชิกที่ SF เนี่ยประมาณ 100 บาทนะครับ ก็สามารถมารับนะครับตัวนี้ SF Plus Pack เพิ่มนะครับในราคาฟรีเลย0บาทนะครับที่ SF ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ หรือลูกค้า SF นะครับที่สนใจมาทำประกันกับเรานะครับก็มี benefit มากมายนะครับในค่าแรกเข้านะครับสามารถลดส่วนลดของประกันสุขภาพ Active Health เนี่ยถึง 20%นะครับแล้วก็ประกันรถเปิดปิดลดไปเลยค่าแรกเข้าถึง 25%นะครับเพียงเข้าไปในแอปของ SF นะครับแล้วก็รับโค้ดมาซื้อประกันกับเราได้เช่นเดียวกันครับทั้งหมดนี้เราก็มองว่าเป็นการเติมเต็ม partnership นะครับระหว่างเรากับ SF ที่เปิดตัวในวันนี้เช่นเดียวกันครับ
จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะ หลายๆคนลูกค้าที่ชอบใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะชอบอยากทราบว่าในเรื่องของก่อนที่จะมาร่วมมือกับทาง SF อะค่ะเรามีความคิดหรือว่าแนวคิดที่มาที่ไปที่จะมาร่วมมือกับ SF ยังไงบ้างคะ
ได้เลยครับ คือเราก็พยายามเข้าใจผู้บริโภคของเราเนี่ยครับว่าปัจจุบันมีความต้องการอะไรบ้างเนาะ เราก็มองว่าเราอยากจะเติมเต็มในทุกๆมิติของเขานะครับ ให้มีการใช้ชีวิตที่ดีนะครับ มีการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ครับ เราก็สามารถที่จะได้รับความปลอดภัยความคุ้มครองจากเราด้วยนะครับ ฉะนั้นเราก็คือแน่นอนอยู่แล้วการประกันภัยเนี่ยเต็มที่ในเรื่องความคุ้มครองและการบริการลูกค้าเมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับ แต่นอกจากนั้นเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีอิสระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางนะครับดูแลสุขภาพ หรือแม้แต่มาดูหนังในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็มองว่ามี benefit อะไรที่เรามอบให้ได้นะครับกับ partner เราก็สามารถเอามาเป็นสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าของเรานะครับ ที่จะเติมเต็มแล้วก็เติบโตอย่างยั่งยืนไปด้วยกันกับไทยวิวัฒน์ครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากหน่อยค่ะสำหรับลูกค้าหลายๆคนที่ต้องการที่จะเข้าร่วมกับทางไทยวิวัฒน์อันที่เป็นอันใหม่
ติดตามได้ที่ไหน
ติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ได้นะครับจริงๆเราก็มีทุกช่องทางเลยนะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยแล้วเราก็มีช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Line นะครับ TikTok ต่างๆนะครับก็จะมีอัปเดตของเราเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอฝากวันนี้เลยนะครับเป็นการเปิดตัวนะครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราความจริงแคมเปญใหม่ของเราแหละครับเรื่องของ Active Health นะครับประกันสุขภาพนอกจากที่จะออกกำลังกายแล้วนะครับก็สามารถมาร่วมกับ partner เราอย่าง SF วันนี้ด้วยนะครับเพื่อรับ สิทธิพิเศษมากมายแล้วก็ส่วนลดค่าเบี้ยประกันในทุกๆเดือนด้วยนะครับเพื่อเราทุกคนมีสุขภาพทั้งกายและใจที่ดีต่อไปในเรื่อยๆนะครับก็ขอฝากตรงนี้ด้วยครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ไปถ่ายภาพ